โอเคกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมหน้าว่าวันนี้เราจะมาแนะนำรูนพลังแฝงและก็เซตไอเทมของตัว Aoi หรือน้องอ้อยของเรานั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆจิ้มคนละไลค์2ไลค์หน่อยนะครับถ้าเป็นการกด subscribe เนี่ยจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย YouTube นะครับมันเริ่มมีอะไรแปลกๆนะครับคลิปผมไม่ค่อยดันขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับผมไม่ค่อยดังด้วยเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องกดไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับอย่างน้อยช่วยกันกดไลค์แต่ถ้ามีน้ำใจหรือว่าร่วมอยากร่วมสนุกกับผมนะครับผมจะ stream อะไรล่ะ stream ทุกวันนะครับที่เพจเวลา2ทุ่มนะครับลิงก์เพจจะแปะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าใครสนใจอยากมาร่วมเล่นนะครับอยากมาร่วมเฮฮาปาร์ตี้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันภายในเพจของเรานะครับหรือกิจกรรมภายในช่องของผมนั่นเองสามารถมารับชมกันได้แล้วก็มาร่วมจอยกันได้นะครับที่เพจ kawtom นะครับเวลา2ทุ่มนะครับยังไงก็ฝากทั้ง3ช่องทางเลยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผมเรื่องของเราวันนี้เราจะมาแนะนำตัว Aoi กันดีกว่านะครับ Aoi เนี่ยผมตรวจดูในช่องผมนะผมแทบไม่ได้ทำคลิปของตัวเขาเลยนะครับน้อยไม่ผมแทบไม่เห็นเลยคือผมก็เพิ่งมาไล่ดูคลิปใน YouTube ช่องตัวเองอะรู้สึกว่าเอ้ย Aoi เนี่ยผมไม่เคยทำคลิปเลยเหรอคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหพลาดไปได้ไงเนี่ยอันเดี๋ยวเรามาทำคลิปตัวนี้ดีกว่าในช่วงนี้เราก็เจอบ่อยเล่นก็ไม่ได้บ่อยมากแต่เจอบ่อยนะครับถามว่าเจอในตอนไหนนะครับแรงคอน30ดาวขึ้นไปเนี่ยเจอบ่อยมากกด10ตาเจอแล้วครับประมาณ8ตานะครับทำไมถึงต้องเล่นตัวนี้ทำไมถึงตัวนี้มันมีดีอะไรตัวนี้นะครับข้อดีของเขาเลยเป็นตัวที่เข้าออกง่ายนะครับขอแค่ตัวเขาโหนซาซากิโยเข้าไปนะครับไปปราบไททันนะครับแล้วก็ตบตบตบตามที่ ulti ออกมาพอ ulti มันก็ทำ damage ด้วยมันสามารถทำอะไรง่ายๆครับและก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นตัวปราบตัวขาตายชั้นดีนะครับถ้าเห็นตัวขาตายใช้ skill อะไรที่มันทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถหนีได้หรือว่าอะไรเนี่ยเราก็เข้าไปสามารถโหนไปก็ทุบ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 2-3ทีแล้วก็ออกมาได้เลยนะครับตัวเขามี damage ในตัวนะครับโอเคตัว Aoi นะครับจะไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับตัว Aoi นะครับจะมี stack อยู่บนหัวนะครับทุกๆ stack ของเขานะครับจะเป็นการโจมตีที่มีการโจมตีพิเศษนะครับและการโจมตี stack ที่เป็น stack ม่วงนะครับที่เป็น stack ม่วงนะครับจะสร้างความเสียหายเป็นพิเศษนะครับจะสร้างความเสียหายพิเศษและแรงขึ้นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยและ stack นี้นะครับสามารถเก็บนะครับเก็บได้ทุกเมื่อนะครับเก็บได้ทุกเมื่อเลยนะครับเมื่อเราใช้ skill หนึ่งนะครับเมื่อเราใช้ skill หนึ่งก็สามารถเก็บ skill ได้นะครับถือว่ามันก็มีเงื่อนไขก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเก็บ stack ลมไว้นะครับ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมักจะเก็บ stack ลมก่อนนะครับแล้วค่อยไปให้มันเป็น stack สีเหลืองแล้วค่อยเราค่อยสุบนะครับ skill หนึ่งนะครับจะเป็นการปาดเฉยๆนะครับไม่มีอะไรครับพร้อมกับฟื้นฟูเลือดของตัวเองนะครับเข้านั้นเองนะครับจะเป็นการปาดนะครับผมนะปาดเสร็จจะเป็นการเก็บ stack บนหัว1 stack นะครับผมไม่มีอะไรมาก skill 2ครับจะเป็นการกระชากครับแบบนี้ครับเป็นการปล่อย พวกอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติไปนะครับถ้าสมมุติไปโดนหินหรือว่าหินอะไรนะครับมันจะสามารถโหนไปได้นะครับช่วงนี้ก็โหนกันบ่อยนะครับ skill ulti จะเป็นการกระแทกตัวเองกลับมาข้างหลังนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหาย แรงนะครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่ธรรมดานะครับบอกเลยว่าโคตรแรงมากๆเลยนะเมื่อก่อนอ่ะมันแรงตามนะครับเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนที่เอาอีมาใหม่ๆนะครับมันแรงตามเลือดที่หายไปนะครับแต่ตอนนี้มันถูกปรับมาเป็นแค่ damage กายภาพเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะแรงตามของโจมตีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาอีกช่วงเนี้ยจะเริ่มเห็นคนเอามาเล่นเป็นในส่วนของเซตไอเทมพลังโจมตีค่อนข้างจะเยอะนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าเซตไอเทมของ ROE เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นประมาณไหนนะครับก็ประมาณนี้แหละไม่ต้องอะไรเยอะเลยประมาณนี้คือ ROE นะครับมี2เซตนะครับนั่นก็คือในส่วนของเซตที่เป็นดาบกับเซตที่เป็นขวานนะครับถามว่ามันต่างกันยังไงถ้าเซตที่เป็นดาบคุณผู้ชมต้องการ damage แรงๆเข้าไปล้วง2-3ทีปั๊บตายนะครับแต่ถ้าออกมาได้ก็ออกมานะครับอันนี้เอามาเล่นในกรณีที่อีกฝ่ายมีตัว burst damage เยอะมีตัวจับอย่างเช่นอีกฝ่ายมีอเลสเตอร์มีบอนนี่ที่บอลเราเข้าไปปั๊บมันจับเราได้มันจับเราได้มันจับเราได้นะครับเราก็สามารถเอาไอ้ขวานเนี่ยมา save ตัวเองมาทำให้ตัวเองมีเลือดเยอะเพื่อจะสามารถทำอะไรได้ในภายภาคหน้านะครับแต่ผมแนะนำนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็ไปดูอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าถ้าอยากเล่น damage ก็เล่นดาบแต่ถ้าไม่อยากเล่น damage อยากเล่นแบบ save ตัวเองหน่อยก็เล่นเป็นในส่วนของขวานนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็เดิมๆครับผมนะรองเท้ากันซีซี spear ลองคีนุสออมี่อาร์มดาบแดงเกราะเกิดอะไรแบบเนี้ยมันล็อกมาแบบนี้แล้วครับผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนอะไรให้มันดีนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันแบบนี้นะครับในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นคิวแค่อันเดียวคือ Curse of Death เพราะ Curse of Death เนี่ยมัน burst damage ได้เร็วที่สุดแล้วนะครับตี 2-3 stack ปั๊บมันก็เด้ง damage ขึ้นมานะครับมันถือว่าเป็นเซตไอเทมที่ทำ damage ได้สูงสุดแล้วของ ROE นะครับในส่วนของ rune ของ ROE นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Onslaught นะครับ Onslaught 8 rate 2ห้อยคลิกมา 2 เม็ดนะครับสปิริตเอาไว้ทุบไวทุบไวทุบไวเพราะ ROE เนี่ยมันตีช้าหรือว่าคุณผู้ชมจะใส่เป็นในส่วนของ Assassinate ก็ได้คุณผู้ชมก็ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรครับถ้าสมมติคุณผู้ชมอยากได้แรงคุณผู้ชมก็เอา Assassinate แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเอาตีไวคุณผู้ชมก็เอาสปิริตนะครับผมก็เอาอีกก็เล่นเป็นป่านะครับก็เอาเป็น spell Punish มานะครับหรือว่า Punish มานะครับก็เป็นในส่วนของ spell Punish มานะครับผมน่าถือว่าเป็นตัวละครที่มันเล่นง่ายนะคุณผู้ชมนะมันเล่นง่ายมันก็กึ่งเล่นง่ายมันก็กึ่งเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองไปศึกษาในส่วนของวิธีการเล่นดูนะครับเพราะว่าลองไปดูในพวก TikTok อะไรพวกนี้ผมลองเอาเขาเรียกว่าการรวบรวมข้อมูลจากทางเน็ตหรือว่าทางกลุ่มแล้วก็รวมบวกกับที่ผมไปเจอมาเองนะครับว่ามันต้องออกไอเทมประมาณไหนมันต้องใส่ไอเทมประมาณไหน rune ประมาณไหนเซตไอเทมประมาณไหนนะครับผมรวบรวมเป็นข้อมูลให้นะครับก็คงทำได้แค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันสำหรับนี้ขอบคุณบายไว้เจอกันครับผม